สวัสดีครับผู้เล่นใหม่ เอฟ ซี แล้วก็สมาชิกกิลด์ราชาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแคปปิคอนนะทอมเจ้าเก่า ในเกม Conqueror's Blade เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมาสอนผู้เล่นใหม่นะครับ ในการ Fusion Fusion Gem ให้ได้คูณสองนะครับ Gem คืออะไร Gem ก็คืออัญมณีนะครับ อัญมณีคือตัวนี้ครับ อัญมณีที่เราจะมาฟิวชั่นก็จะมีด้วยกันสามอย่างนะครับ ก็จะมี gem ม่วง gem เขียว gem ฟ้านะครับ ในการฟิวชั่น การฟิวชั่นก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ ว่ามีวิธีการขั้นตอนการทำอย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับการฟาร์มไอเทมนะครับ ฟาร์มไอเทม ฟาร์ม gem หรือว่าอัญมณีก็มีหลายช่องทาง อย่างเช่น Battle Pass หรือไม่ก็ระบบได้จัดกิจกรรมอีเวนต์ ในการแจก gem อันนี้ก็มีหลายช่องทางนะครับ ส่วนช่องทางนี้ก็เป็น พี วี Battle นะครับ ในโหมดของ Deploy และ Defense อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการฟาร์มอัญมณี ซึ่ง ระบบได้ตั้งกฎกติกาไว้นะครับว่าหนึ่งวันเราสามารถเล่นได้สองรอบ สองรอบนี้ก็จะมีของ drop นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นสามรอบล่ะ รอบที่สามก็จะไม่มีของ drop นะครับ ของที่ drop ก็จะมี gem เขียว แล้วก็กล่องสุ่ม กล่องสุ่มนี่มีอะไรบ้าง ก็จะมี gem เขียว gem ฟ้า แล้วก็ gem gem ม่วงนะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่การ random ของระบบนะครับ อันนี้ก็อยากแนะนำให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ได้เล่นวันละสองรอบ เพื่อเก็บสะสม gem ไว้ทำการฟิวชั่น ก็ถ้าทำตามสูตรผมก็จะได้ gem ม่วงคูณสอง อัตราเฉลี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะคูณสอง เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ ช่วงต่อไปก็จะเป็นแนะนำการสอนในการเล่น Deploy และ Defense อย่างง่ายๆนะครับ อย่างง่ายๆ ไปกันเลยครับ โหมดนี้ก็เป็นโหมด พี วี อี นะครับ Deploy และ Defense เดี๋ยวเราจะมาฟาร์ม gem กันนะครับ gem gem ก็คืออัญมณีนะครับ ก็จะง่ายกว่าเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ กองเดียวพอครับ กองเดียวพอ ก็วันหนึ่งนะครับอ่า Deploy และ Defense ก็จะทำวันหนึ่งได้สองครั้งนะครับ จะได้กล่องได้ของได้ gem gem ก็คืออัญมณีนะครับ อ่า ไปกันเลยครับ โอเค แล้วก็ไปที่บนกำแพงนะครับ บนกำแพงเพื่อไป spawn unit โอเค หน้าไม้ อ่า ธนูไฟครับ ธนูไฟก็ช่วยได้เยอะนะ หน้าไม้ไป อ่ะ ปลาไข่ครับ โอเค ลองเปลี่ยนดูสิ อืม อ่ะ ธนูไฟแล้วกัน อยากได้ปลาไข่ อ่ะ ธนูไฟดีกว่า โอเค ต่อไปก็ยืนดูครับ ยืนดู แล้วก็คอย อ่า คอยดู unit เรา ก็ไม่ต้องไปช่วยก็ได้ครับ ไม่ต้องไปช่วยครับ unit เราเอาอยู่ <laughs> จะได้ไม่ต้องเหนื่อย ธนูไฟก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ถ้าข้างบนเนี้ย ถ้าเป็นปลาไข่นี่จะดีมากเลย จะช่วยได้เยอะมาก เดี๋ยว wave ต่อไปก็ราวๆประมาณ เราได้ unit ประมาณ สองร้อย สองร้อย หน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องนำ unit Iron Cap Spearman มาวางไว้จุดนี้นะครับ อ่า น่าจะหมดชุดนี้ unit ชุดนี้ก็ น่าจะเริ่ม เปลี่ยน wave โอเค เรียก unit กลับมาครับ ทีนี้ก็ไป spawn full spawn เลยครับ ตามจุด อ่า ปืน ธนู โดด ปลาไข่ไหม ดูก่อนนะ โอ้ยเอานี่ก็ได้ ปืนก็ได้ อืม เดี๋ยวดูจุดนี้ก่อนดูจุดนี้ อ่ะธนูก็ได้ โอเค จุดหน้าก็ spawn ได้นะ spawn ช่วย แปดเมตร อ่ะ อ่ะทีนี้ก็ยืนดูเลยครับ
A mighty blow to our foes!
แปดเมตรก็ช่วยถ่วงเวลาช่วยถ่วงเวลาไว้ ภารกิจของ Deploy และ Defense ก็จะเสร็จประมาณอยู่ที่เราจะได้ Kill Unit ประมาณสักห้าร้อยกว่านะห้าร้อยกว่า โอเค แปดเมตรก็ พอช่วยช่วยได้เยอะเลยละหน้า แต่ถ้าข้างบนเนี่ยถ้าเป็นปลาไข่ล้วนเนี่ยถือว่าดีมากเลย โอเค Iron Cap Spearman ก็ยังยังพอยันอยู่นะครับแล้วก็จะมี unit บนกำแพง ก็พอช่วยยิงเสริม โอเคแปดเมตรทำได้ดีมากเลย ง่ายไหมครับง่ายเนาะ เราไม่ต้องช่วยแล้วให้ unit จัดการไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องใช้ปืนใหญ่ให้เปลือง แค่นี้ก็น่าจะเอาอยู่ ยิงไปเรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆ แปดเมตรก็ช่วยถ่วงเวลาได้เยอะมากเลย อ่าบนกำแพงก็ช่วยสนับสนุนการยิง โอเค ฝั่งนี้ก็ช่วยเสริมช่วยยิงนะครับ อ่าห้าร้อยกว่าแล้ว อ่าหมดชุดนี้ก็น่าจะโอเค
A walk in the park! Child's play!
โอเคเรียบร้อยจบครับง่ายไหมครับ <laughs> อ่ะลองลองไปเล่นดูนะครับผู้เล่นใหม่ ลองลองไปทำดู ก็จะได้ของ หนึ่งวันจะได้สองครั้งครับได้กล่อง อันนี้ก็เก็บสะสมสะสมเจมนะครับแล้วก็ จะไปทำการเปิดได้เจมสีม่วงคูณสองนะครับ โอเคครับ ง่ายไหมครับ ผมว่าง่ายนะ ง่ายกว่าคลิป Deploy Defense คลิปก่อนที่ผมทำนะครับ อันนี้ก็จะง่ายกว่า แล้วเราก็สะสม gem ไว้ ทีนี้เราจะมาทำการฟิวชั่นกันนะครับ มาทำการฟิวชั่น ให้กด I ครับ กด I แล้วก็เลือกไปที่ Doctrine นะครับ แล้วเราก็มาดู gem หรือว่า rune ของเราว่ามีเท่าไหร่ จะใช้อย่างไรนะครับ เราอาจจะฟิวชั่นใช้ gem ทั้งหมด หรือว่า gem ผสม rune ก็ได้นะครับ อันนี้สูตรสูตรมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำตามผมก็อาจจะได้ gem ม่วงคูณสอง หรือไม่ก็ผลที่ออกมาก็อาจจะเป็น rune rune ระดับ tier หนึ่ง tier สอง นะครับ เพราะว่ามันเป็นการผสมสี สีของ gem ของ rune นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ fusion gem ม่วงคูณสองนะครับผู้เล่นใหม่มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับสูตรนี้ ลองไปทำดูครับลองไปทำดู แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรก็บอกกล่าวกันในคลิปก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ <laughs> เคล็ดลับดีๆ ลองดูนะครับผลลัพธ์ที่ได้ผมคิดว่าน่าจะให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ gem ม่วงคูณสองส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยก็อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่จะได้ rune ในระดับ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม อันนี้มันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนมากที่ผมทำก็จะได้ gem คูณสองนะครับ ถ้าถามว่าขาดทุนไหมในการใช้ gem ม่วงในการฟิวชั่นหนึ่งอัน ผมว่าไม่ขาดทุนนะ เพราะว่าถ้าผลลัพธ์ถ้าได้คูณสองก็จะได้ทุนคืนมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ได้กำไรอีกหนึ่งอันคิดว่าก็ไม่น่าเสียนะครับ ไม่น่าเสียหายมากมาย กลับได้อ่า gem ม่วงเพิ่มอีกหนึ่งอัน หรือว่าถ้าแย่ไปกันนั้นก็อาจจะได้ rune เป็น rune tier หนึ่ง tier สอง tier สาม ก็โอเคนะ ผมคิดว่าก็โอเค ก็ลองลองทำดูนะครับ อ่ายังไงแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ผู้เล่นใหม่แล้วก็สมาชิก ของกิลด์ราชานะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ